โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่บนหัวจ้าคุณรับ
สีม่วงเลยเหรอ เออระบบดิจิตอล ระบบดิจิตอล โอ๊ยโอ๊ยผมผมโดน spam spam skill
คุณ วิ่ง วิ่ง
ผมโดน
วิ่ง
ผมโดน spam skill
โอ้ย skeleton โง่อย่ามายุ่ง
โอ้ยไม่ใครไม่รู้มันจะแบบส้มอดิโดสไปก่อนละ สมน้ำหน้า และก็ยิงพาวเอาด้วยไปก่อนละ
เดี๋ยวก็ปล่อยให้นั่งเล่นเกมเป็นนู้เลย
ใครว่าฮะคิดว่าจะมาช่วยฉันแต่กลับที่ว่าตายเอง
เอ้าผมออกได้นะ
เออคุณก็รู้นี่สถานการณ์มันรุนแรงจะโคตร
ออกได้นะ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 
อุ้ยน้าเลยเหรอน้าเลยอย่าพูดถึงน้า
กรุณา
น้าผิดไร
เป็นแมวเป่าโอ
น้าผิดไร
้ย อะไรคุณมาบ้า
ก็คุณบอกออกได้นะออกได้นะ
ก็คุณนั่นแหละเป็นบ้ายาพารา
โอ้ยช่วงนี้ผมต้องต้องเข้าไปโรงพยาบาลใช่ไหม
อุอิอิอา
ไม่ได้พยายาพาราก็เอาไหววะนะ
อุ อิอิอา อุ ยาพาราพี่น้องชาวไทย เราเลี้ยงได้แมวเป่าน้องเด้งยังเด้งดองดอง มีปัญหาอะไรไหม ผมก็แค่ร้องเพลงแต่งอะ ชีวิตผมอะ
อ่า
อาอุยอาอุอีอาอุอีอา
โอ้ ย
อะไรเป็นไร
ผมแค่แค่โดน กอกอเลตัน skill อ่ะปั๊ม
มันตอกคุณใช่ไหม
มันยิง skill ไม่หยุดเลยมันกล้องมันต้องโดนเนื้อมันสี่ skeleton อ่ะมันมองโคตรคมเลย
ตอกคุณอะ ตอก ตอกสดสดตอกสดสด
แล้วก็เล่นโปร
ตอกสดสด
ไหนฐานได้เสร็จยังมั้งน่ะ ได้แค่เก้าก้อนเอง เผาไปตั้งนาน
อุ อา เราจบคลิปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ
คุณคุณรู้ไหม อะไร อันตรายที่สุดรู้ไหม ตามผมมา
หอ
ตามมาตามมาตามมา
หออะไร
มานี่
กำลังเดี๋ยวว้าไป
โอ้ยมือกระตีนก็มีไม่ยอมเดิน
ไม่เอาอะขี้เกียจ อะไร
เดินมา
เดี๋ยวว้าไป
ไอ้พวกขี้เกียจไอ้ขี้ข้าทั้งหลายมานี่
เดี๋ยวว้าไป
ข้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยไม่อยากเดินเลยโอ้ยเดินดีกว่าไม่วิ่ง เดินดีกว่า
เอาละมาช่วยคุณรู้อะไรหรือเปล่า
อะไรผมไม่รีบ
เดินมาเดินมา เดินมาเร็วเร็ว ขอวิสุทธิ์ล้มคอหักตายนั่นแหละ นั่นแหละบอกว่าขี้เกียจเดินไงกลับเดินไปโอ้โห
เงี้ยเร็วเลยพ่อดิบอยู่ดิบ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 อะไร
เฮ้ยลืมอีกสองอันว่าโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ทำไมอ่ะอะไรอ่ะอยากลองอ่ะอยากลองอ่ะสร้างตัวนั้นใช่ไหมได้ผมมีอยู่เอาไหมล่ะ
เอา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 พี่เอาเอาเลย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 
ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้เลยหัวได้ยังหัวมีหัวยัง
เอ้ยนี่นี่นี่ออกไปออกไปเหลือแค่นี้ เนี่ย
เออแบบได้มีหัวไหมแมวหัวซอมบี้เนี่ย
ไม่หัวไม่เห็นมีหัวเลยอ่ะ
อยากไปข้ามก่อนเอาเราจะคิดกัน
เดี๋ยวก็ได้ก็ได้นะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเขาช่วยพี่ช่วย
จบเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทำไอ้นี่ก่อน
คุณก็มีเนี่ยไหมคุณไม่เสกอ่ะ
ทุกคนจะรู้จักกันนะฮะ
อ๋อ ไม่รู้เหรอ อะไร คืออะไร อะไร
เออทอดมีทอดไหม
พอดมี มีทำไม
มันต้องใช้ไอ้นู่นนี่บล็อกทองนะ
คุณนะ บล็อกทองในบ้านมีอยู่นะรู้สึก
มีทอดไหมอ่ะ
โอ้ย มี
เออโยนให้ผมหน่อย
อืม
ผมจะอัญเชิญ
อะไร
พี่ชายมา
ฮีโร่บายเหรอ
สตีฟไม่ใช่ฮีโร่บายเขาคือสตีฟ
เอานั่นน่ะ พอด
สตีฟในร่างคนฮะคนบินได้อะ เฮ้ย
ไม่ทำไม creeper ตัวขาวจั่วเลย
ไอ้นี่ก็สเต็มเนี่ย โอ้ย วันระเบิดตัวมัน <laughs> เอออ้าวโอเคไปละ พวกคุณก็ให้ยังเลยวะ อืม เอานะ เอาละคนนะก็ก็ก่อนจะขอเออเลี้ยวไหลกันเออเออบัตเตอร์เฮลเอาตาย
เอาได้ยัง เอาเราทุกคนเราก็จบคลิปกัน
เอาละคนผมต้องขอจบคลิปก่อนซึ่งเนื่องจากว่าไม่มีเวลามากเท่าไหร่นะ เอานะซึ่งก็ขอจบคลิปไปนี่กันเลย